สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน
จ้า
มาอีกแล้วมาพ่อพ่อเงี้ยตุยลุยอีสานคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพี่น้องมื้อนี้เฮาได้อีหยัง
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นซาว
เนี่ย เป็นข้าวปุ้นซาวพี่น้องข้าวปุ้นซาวซาวน้ำปลาร้าแล้วก็
ปลาร้า
อ่าเฮ็ดแบบ
ใส่หยังเกาะใส่
ตำแบบ นั่นเฮาธรรมดานั่นแหละถึงซาวถึงใส่น้ำปลาร้าคือกันนี่พี่น้องครับผมมีประมาณนี้เนาะมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเช้านี้เนาะ
มีผักคือเก่าล่ะ
อ่า มีผักคือเก่าผักประจำช่องหรือว่าสะอมหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องครับผมตามภาพเด้อพี่น้องเด้อ มามาแซ่บๆลงมือกันเลยแบบ
ผัก
อือหือคำแรก พ่อเนี่ยตุยตำไส้ไอ้ ตำไส้อัน อันสบายนางเนี่ยพี่น้องสบายนางน้ำเนี่ย ตอนยังไง
ก้อยก้อย
อืม เอาเสียด้าน จ้าไปด้วยพี่น้อง อืม ลวกผักบุ้งใส่พร้อม อือหือ อืม อืม
ผักชะอม
อืม
ขา
ผักไผ่หรือว่าผักขันจองพี่น้อง อ๋อเอาถึงส่วนถึงมือสะดวกแนวไหนเอาเลย
มันก็สิข้าหมวกจ้ะ
อืม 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 หาน้ำสดก่อน อืม
จะไปนั่ง แซ่บบ่
อืม อร่อยมาก นี่ยังกินข้าว เช้าพี่น้องเช้านี่ คนนี้ตุยบ่กินข้าวเด้มื้อนี้อยากกินขนมเส้นไหมอยากกินนั่นซั่วขนมเส้นไหม อืม ชาวมพี่น้องชาวม
ปวดเช้า เที่ยงว่ะ ช่างมันสนัด
ภาษาไทยเรียกชะอม ภาษาอีสานเรียกผักขาพี่น้อง
ปลากุ้งใส่เป็นต้นด้วยกัน
คุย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 เลย เอาตึงมือตึงซ้อน เอาล่น อืม
โดนๆกินแซ่บอยู่ ขอบคุณ
ปกติพ่อใหญ่ตุ่ยกินกินข้าวพี่น้องกินกับข้าวแต่ว่ากินแบบนี้บ่ค่อยได้กินหรอก
อ๋อ
ต้องกินด่วนๆจึงกินจึงแซ่บ ซาวซาวซาวเลย อืม เอานะ
อืม
เขือเทศ ผักอะไรเนี้ยพวกพี่น้องก็คือกินผักหยัง ถั่วฝักยาว อืม สวงวาบเลยพี่น้องเอ้ย ถึงได้เศร้า สวนหลังบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง
ไปนะ
มันเขามันมันได้บรรยากาศไหมโฮมโฮม มีแสงแดดลำไรลำไรดี อืม
น้ำหลายๆเด้อครับ
ในในที่สุดปีใหม่ก็ผ่านไปพี่น้องเอ้ย เฒ่าไปอีกปีหนึ่งพี่น้อง <laughs> ธรรมดาละ
เฒ่าไปอีก
ก็สิเฒ่าไปอีกต่อๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังดอกรักษาสุขภาพเฮาเนาะพี่น้อง รักษาสุขภาพเฮาดีๆกินข้าวกินน้ำได้เฮาก็ อายุ ยืนยาวเท่านั้นเนาะพี่น้อง อืม พอนี้ตุยลวก ลวกผักบุ้งใช่พี่น้อง แซ่บ
เสียงน้อยปวดมันเลยนะขนมขอขอ
ลวกผักบุ้งใส่ อืม หูดไปหูดมาน้ำนี่ปักมือไปนะ
ส่วนใจ
อืม ตึงมือตึงซ้อน เอาไปเลยผสมประสานกันเลย ลูกครึ่งพี่น้องลูกครึ่ง อืม เมื่อกี้ ต้นไม้ที่ว่าปลูกนั่น กรอบมันหยาบอยู่
อยากเกิน
อืม
หยาบ
บ่ขึ้นไปไหนเด้อ อืม อืมครับอยู่ เอาเลย อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นอ่ะ
เอาเลยพี่น้อง ช่วงว่าเอ้ย เรื่องกินเรื่องเงี้ยแต่พี่น้อง เมื่อหนาหนาวแล้ว หนาหนาวสองมือ
มันมามันสิหนาวอีกช่วงที่แปด
ฮะ
ที่แปดเป็นมันสิหนาวอีก
หนาวอีกเหรอ ว่า พ่อใหญ่ตุยร่างกายบ่ค่อยสันทัดกับหน้าหนาวทั่วพี่น้อง หน้าหนาวไปไหนนั่นอยู่ยากล้วน เดี๋ยวก็จาม เดี๋ยวก็ไออยู่หั่นน่ะว่าแต่ กินไอความหนาวมา
น้ำหลายเลยนะผักสะอม
ถ้าเที่ยวถูกหวยรวยเบื่อแล้วมาที่หนึ่งไปเที่ยว หม่องหิมะหลายๆนี่พ่อใหญ่ตุยนี่ หมดสิทธิ์ไปคักๆเด้อพี่น้อง สู้สู้กับความหนาวบ่ได้นะ
หุ่นโลนึง
อืม
กินมันเบิดเด้อ
อืม เขือเทศ อืม ง่าย อืม ใส่ปากคนไหนก็ยังจะมากินเขาเลาะออกนั่น
บ่เถอะเห็นนะเด้อ ใส่ช้อน
อืม พี่น้องบักแข้งผม หรือว่ามะแวงเนี่ยพอนี้ตุยกินได้เมื่อเด้อเนี่ยขมขมกินกับลาบกินกับแนวใดใดเมื่อเนี่ย
เบิ่งกล่องเด้อ
อืม
เบิ่งแตะกล่องเขาเด้อ
มะแวง อืม ตัวพี่น้องก็ตัวกรอบๆ อืม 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 ใส่สบายนางครับ อืม ผักปลอดสารพิษปลูกง่ายพี่น้องปลูกง่าย ปลูกได้อ้วงได้นั่นดี ได้เก็บกินตลอด เฮ้ยมันพี่น้องมี มีหม่องปลูกหลายๆพี่น้องผักพายผักกันจองเขานี่แต่เป็นผักเป็นพืชที่ว่า เศรษฐเศรษฐกิจอีกแบบนึงนี่พี่น้อง จ้างเขาไปซื้ออยู่ตลาดนี่ครับ โอ้โห เป็นให้เป็นกรรมเป็นกรรมไว้ไหมพี่น้องขายดีดี เขาไปซื้ออยู่ตลาด ขายดี อืม อืม เดี๋ยวครับแสดงว่าสายพันธุ์เริ่มแล้วเด้นี่พี่น้องเด้อ ถึงหมดอ่ะ
อาจารย์ว่าย่านบ่อิ่มพี่น้องโลนึงก็ได้
ตอนหิวหิวนี่ คือว่าสิบ่พอกินพี่น้อง ก็ยังตุยเฮ็ดน่ะ ตอนหิวนี่โอ้ยพอบ่นอนนี่อิ่มบ่นอนว่านะ
กินบ่เบิด
พอเอามากินแล้วแท้ๆแล้ว กินบ่หมด เฮาก็กินได้แต่แค่อิ่มเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วก็เซาตั่ว อย่าฝืนอย่าขวาง ใหญ่แล้วเนาะ อืม ฮะ อืม
ชะอม
อิ่มแล้วพี่น้อง เอาน้ำต่อน้ำต่อน้ำให้มันหมด
เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิว่า เฮ็ดมาแล้วกินบ่หมดพะนะ
บ่บ่ดอกจ้ะกินพออิ่ม
เอาแต่แค่เถาะ
กินเหลือ
ซ้ำบ่อิ่มเหรอพี่น้อง
กินเหลือเพิ่นจังว่าอิ่มเพิ่นว่า
อันนี้แนวกินเนาะ กินเหลือเพิ่นจังว่าอิ่มกันเฮากินหมดนี่เพิ่นว่าบ่อิ่มเนี่ย บ่พอกิน <laughs> ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
อิ่มแล้วจ้ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ขอตัวกินน้ำก่อนนะ
เหลือส่ำนี้ล่ะโลนึง
ครับพี่น้องครับผมก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆคู่ทุกคนทุกๆกำลังใจ ที่ ให้เกียรติ มาเบิ่งช่องพ่อใหญ่ตุยลุยอีสาน ก็ขอขอบคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มาเบิ่งมาชมคลิปพ่อใหญ่ตุยอันนี้คือเป็นตำซัวเนาะ กินตำซัวหรือว่าซัวข้าวหนมเส้นหรือข้าวปุ้นเฮาบ้านเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องครับผม ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ เด้อพี่น้องครับผมเอาไว้คลิปหน้าพ่อใหญ่ตุยก็จังสิมาพ้อพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยลาพี่ลาน้องไปก่อน เราพร้อมกับ เอ่อเมียบ้านเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเอาไว้คลิปหน้า จังค่อยมาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม